ปอ รีบเก็บยางเร็ว เดี๋ยวไปโรงเรียนสาย
ครับแม่
และนักเรียนที่ได้รับเกรดเฉลี่ยสูงสุดในระดับชั้น ป.4 ถึง ป.6 วันนี้นักเรียนจะได้รับเกียรติบัตรพร้อมทุนการศึกษา ได้แก่ เด็กชายปรเมศ ไหมแก้วค่ะ
สอบยากจังเลยอะ ไม่เข้าใจเลย ทำไมมันยากจัง
นี่ปอ นายเก่งจริงๆ เรียนได้ที่ 1 ของระดับชั้น เฮ้ย นายให้เราลอกข้อสอบบ้างดิ แม่เราบอกว่าถ้าเทอมนี้เราได้เกรดเฉลี่ยเพิ่ม แม่เราจะซื้อไอโฟน 15 ให้เรา อ่ะ เราจ้างนาย 300 เลย นายจะว่ายังไง
ถ้าให้เราช่วยติวอะได้ เราเต็มใจช่วย แต่ถ้านายจะติดสินบนเราอะ เราไม่เอานะ ไหน ตรงไหนที่นายไม่เข้าใจ เดี๋ยวเราช่วยติวให้ แม่ตัวร้อนมากเลย ผมไปซื้อยาดีกว่า
ไม่ต้องหรอกลูก แม่นอนพักสักแป๊บก็หายแล้ว
ซูซาน เมื่อวานที่นายบอกเราว่า ถ้าเราให้นายลอกข้อสอบ นายจะให้เงินเรา 300 เราตกลงนะ
อุ้ย จริงนะปอ
อ่ะ ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย วันนี้เป็นการสอบปลายภาควันแรก ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำข้อสอบนะคะ แจกข้อสอบไปด้านหลังได้เลยค่ะ ทำไงอะซูซัน
เปล่าครับครู นี่สุซัน วันนี้เราเกือบโดนครูจับได้แล้ว สงสัยพรุ่งนี้ต้องเปลี่ยนแผนใหม่แล้วสิ
ได้สิ เออ นี่ปอเราหาลูกค้าให้นายได้เพิ่มอีกหนึ่งคนนะ
ไหนนายบอกว่าจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับไง
เอานะต่อไปมันไม่จะได้ นายจะได้มีเงินเยอะๆไง
นะนะปอช่วยเราหน่อยนะ แม่เราบอกว่าถ้าเราได้เกรดเพิ่มแม่จะซื้อไอแพดให้เรา
โอเค เดี๋ยวเราจะบอกวิธีส่งคำตอบแบบใหม่ให้นะ
สำหรับวันนี้เป็นการสอบวิชาคณิตศาสตร์ เรามีเวลาในการทำข้อสอบ 1 ชั่วโมง ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 9:30 น.ไม่อนุญาตให้ทุกคนทุจริตในการสอบ นักเรียนส่งข้อสอบได้ค่ะ
เราจะเริ่มให้คำตอบข้อแรกเวลา 9 นาฬิกา ถ้าเราใช้ปากกาด้ามสีฟ้าให้กากอไก่ ถ้าเราใช้ปากกาด้ามสีชมพูให้กาขอไข่ ถ้าเราใช้ปากกาด้ามสีส้มให้กาคอควาย และถ้าเราใช้ปากกาด้ามสีเขียวให้กางองู
ไข่มุกวันศุกร์พวกเธอทำอะไร เธอส่งอะไรกันเมื่อกี้
เปล่าค่ะ
ไหนเอามาดูซิ ครูผิดหวังในพวกเธอจริงๆ เดี๋ยวสอบเสร็จไปหาครูที่ห้องนะคะ โอเค งั้นพวกเธอไปตามสามคนนั้นมาปอเธอรับเงินเพื่อแลกกับการบอกข้อสอบพวกนี้ จริงไหม
เปล่าครับครู
ถ้างั้นซูซันกับสปายมานั่งตรงนี้เดี๋ยวครูให้ทำข้อสอบใหม่ เธอเห็นไหม สอบครั้งแรกพวกเธอได้20เต็ม พอครั้งนี้ซูซันเธอได้8ส่วนเธอสปายได้แค่6พวกเธอจะว่ายังไงกัน
หนูขอโทษค่ะ
ผมขอโทษครับ
พวกเธอทุจริตในการสอบ ฉะนั้นครูจะให้ตกทั้งสามคน
ผมขอโทษครับครูที่ผมทำไป เพราะผมจะเอาเงินไปซื้อยาให้แม่ แม่ผมกำลังป่วยอยู่ครับ
ความกตัญญูต่อแม่มันก็เป็นสิ่งดีนะปอ แต่สิ่งที่เธอเลือกกระทำน่ะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ในสังคมนี้ไม่มีใครเขายอมรับคนที่ทุจริตหรอกนะลูก
เราหลงผิดไปแล้วจริงๆ เราไม่น่าทำแบบนี้เลย ทุกคนคงไม่ให้อภัยเราแน่ๆ